สวัสดีทุกคนผมประธานพรเกมเมอร์ชแนลทีวีนะ ก็วันนี้จะมารีวิว X2 SS01-2 Dragon Survive ของอันนี้ ซึ่งผมไปเล่นมาแล้วแหละ ใส่สลีปไปแล้ว ก็เริ่มรีวิว อันนี้ก็ Flag Dragon Survive ระวังกลับด้านมาอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเรียงมันจะเกะกะเกินไป อันนี้บัดดี้มังกรเทพ เทพสุริยัน สวรรณภะ เอ๊ะ ถูกปะ ไม่แน่ใจ เดอาซีไดกา เป็นบัดดี้ Dragon Dry 2ใบ อันนี้จะเป็นของที่ได้จากชุด X2 SS01-2 นะ ส่วนสุริยันผมไม่รีวิวนะ ผมไม่เล่นสุริยัน แล้วก็เทพมังกร มารแห่งดวงอาทิตย์สีดำ กาเอ็น แล้วก็บัดดี้ โอเคนะ 4ใบ แล้วก็ตัวนี้มังกรผลึกดำ ลูเซียสแบ็ก เข้าสนาม2เกต เทคมันสั้นก็เลยจะบอกนะ ตัวนี้ชื่อยาวขออนุญาตไม่อ่านนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้เล่นกับ RC ทำให้ RC ลุกได้ โอเค อันนี้มังกรสุริยธรรมิน RC ดากาไดวา และใบนี้จอมมารมังกรแห่งจุดจบ RC ดากา ใบนี้ขออนุญาตข้ามนะครับผม ใบนี้ด้วย ชื่อบางตัวมันยาวมาก ร่างแยกแห่งมังกรมาร ฮาริต ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ อ่านผิดขออภัยนะครับ ส่วนตัวนี้ขอไม่อ่านขอข้าม ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ เทค หากาเอ็นหรือดราก้อนไดแค่นั้นแหละ แล้วก็ตัวนี้เข้าสนาม2เกต ดราก้อนไดดราก้อนสวาย ตัวนี้เทคมีไว้ให้ลดความเสียหาย3หน่วยกับ ถ้าเป็นสวาถ้าเป็นดอยได้รับเลือด2หน่วย ตัวนี้ขออนุญาตข้ามนะครับผม ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเทคมัน เทคมันอะไรโซสักอย่างโซอยู่ ตัวนี้ทำลาย RC จั่ว2ตัวนี้ถ้าเกิด monster ที่เลือกถูกทำลาย monster ตัวนั้นจะอยู่แล้วตัวนี้ลง drop แทน ตัวนี้ใบป้องกันเหมือนเป็นเวทมนต์นะ ถ้ามีเบอร์3 3เบอร์ป้องกันได้ มี RC ใน drop หรือบนสนามจั่ว1 ตัวนี้ เปิด 3 เปิด top 3 เปิดเสร็จแล้วก็เอาลงช่อง drop หรือแล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาใบไหนลง gauge ตัวนี้มี 2 ใบ ขอไม่อ่านชื่อนะ ตัวนี้โกโกโก ผมไม่เอาตัวนี้เป็น buddy เพราะว่างบไม่มีแล้วผมก็มีแค่กล่องเดียว โอเค ตัวนี้ดีมาก หา monster size 3 ตัวนี้ตัวเพิ่ม defense ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ตัวหาของของสวายลด2เลือด โฟกัส โฟกัส ตัวนี้ตัวหา ลด2เลือดจั่วการ์ด2ใบ แค่นี้แหละ แล้วก็ ผมมีของเสริมของ X2 BT อยู่ ก็ นี่ นี่ มังกร เทพมังกรขั้นสุดยอด แห่งปฐมกาล สีขาวกาเอ็น อันนี้ผมใส่สีนะ ก็ RC Dark อากาไดวาซิส ก็ ตัวนี้ถ้าตายจั่ว หาธงลายมาวางทับเลย ส่วนใบนี้สเฟีย อันนี้ผมเอามาจาก BT 03เอามาเสริม หาจั่วหามือ หา gauge หา life ส่วนอาบิเกลนี่ skill มันก็พอได้นะ แต่เป็นแค่ไซส์1เอง ส่วนตัวนี้ อันนี้จาก X2 นะทุกคน ตัวนี้ ให้อยู่ใน deck ดราก้อนไน หาดราก้อนสโล บัลลังก์มังกรเงินใบ หรือ monster size 3ที่มีคำว่า RC ดากาในชื่อ จากกองแล้วสับกองการ์ด ใบนี้ก็ถือว่าเก่งนะ สามารถหา ไดวาที่เป็น buddy เราได้ หรือไดเอ้ย RC ที่เป็น buddy เราหรือ RC ที่อยู่ใน deck ทั่วไป ก็ ถือว่าเป็นรวม deck profile ไปด้วยกัน เพราะว่า ของผมก็ใส่อันนี้พวกนี้มาแล้วด้วย ก็ เป็นชุดเริ่มที่ดีนะ มีดราก้อนได มีมังกรกาเอ็น ผมจะเรียกสั้นๆนะ ว่ามังกรกาเอ็น มันมีของมาให้ เป็นสำหรับคนที่อยากเริ่มเล่นดราก้อนสวาย ส่วนถ้าใครที่จำมันได้ผมเล่นไลเท ของส่วนใหญ่ก็จะใช้ในดราก้อนสวายได้ แต่ผมรู้สึกว่าโซเฟียนี่แหละเหมาะที่สุดแล้วจากของไลเท แต่ไม่ต้องแต่ว่าผมมีเนี่ยอยู่4ใบไลเทใส่ได้แค่2อันนี้ก็จะใส่แค่2แต่มันไม่โดน limit นะ ไม่มีตังค์เฉย ตังค์ไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่ แล้วก็ ไม่อยากฟูมากเกินไปกว่านี้แล้วอะ แค่นี้ก็60กว่าใบแล้วนะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณ